ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันโลเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ
แล่นผ่าน
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดเสรี
จักรยานสามล้อ
ในรายการ
มอไซค์
เกษตรอ้อญอแอะแยะ
สวนยายสิน
เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
คลิปนี้แอดเสรีก็สิพา
ถ้านั่งรถไฟ
มารู้จักกับสมุนไพรรากสามสิบเนาะค่ะ
ก็ต้องต่อรถ
แถวบ้านแอดเสรีก็สิเอิ้นว่า
ตื่นเช้าหุงหาอาหาร
ผักชีช้างเนาะค่ะ บ่รู้ว่าทางบ้านพี่น้อง
ออกทำงาน
เอิ้นว่าจั่งใดแหน่เนาะค่ะก็แล้วแต่ภูมิลำเนาเนาะค่ะเนาะ
ตามท้องไร่นา จับจอบ
สมัยแอดเสรีเป็นเด็กน้อยส่วนใหญ่
จับเสียม ขุด
ก็จะเห็น
ปู หาปลา
สมุนไพรรากสามสิบนะคะอยู่นำ
ปลูกผักถอน
ภูเขาเนาะค่ะอยู่ในป่า
หญ้า
เวลาไปเลี้ยงวัวก็
สืบทอด ทำสวนทำนา
เก็บกินกับแจ่วเนาะค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มหายากแล้วเด้อค่ะ
ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ก็เลยหามาปลูกเนาะค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ หรือจะปลูกไว้
ทำการ
กิน
เกษตร
เนาะค่ะ ก็กินได้ทั้งยอด ทั้งราก
แอดเสร
แล้วก็ทั้งผลีเนาะค่ะ
ผู้สืบทอดเจตนา
การขยายพันธุ์ของต้นรากสามสิบนี่ก็ ใช้ได้ทั้ง
ด้วยแม่ทำนา
เมล็ดเนาะค่ะ แล้วก็ การแยกหน่อ
รักษาพื้นแผ่นดิน
ถ้าปลูกด้วยเมล็ดนี่ก็ประมาณ สามถึงห้า ปีละค่ะ ถึงจะสามารถนำส่วนต่างๆมาใช้ประโยชน์ได้เนาะค่ะเนาะ
แอดเส รี เป็นคน
ทั้ง
ภูมิลำเนา
บ่ว่าสิเป็น รากหรือว่าผลเนาะค่ะ
อีสานบ้านเฮา
ถ้าส่วนการแยกหน่อ
ดินแดนดินดอน
ก็ประมาณหนึ่งปีเนาะค่ะก็สามารถใช้ได้แล้ว
ขอนแก่น
ก็ลองหามาปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครอบครัวเล็กๆทำการเกษตรทำ
ส่วน อ่าเนี่ย แอดเสรีก็ หามาปลูก ใช้เมล็ดเนาะค่ะปลูกไว้ที่ทำงาน
สืบทอดเจตนา
บางส่วนแอดเสรีก็ส่ง
แบ่งปันรักษาพื้นดินบ้านเฮา
กลับบ้าน ให้ยายศิลป์เนาะค่ะ หรือแม่แอดเสรีปลูกให้
สืบทอดเจตนา
อยู่สวนเกษตรอ้อญอแอะแยะ
ทำไร่ทำนา
อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ
บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิด
ถ้าอยากปลูกสวยงามเนาะค่ะ ก็ใส่กระถาง เป็นไม้เป็นบอนไซก็ได้ค่ะ สามารถเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าผักชีช้างนี่ก็มีอายุยืนเนาะค่ะเนาะ ประโยชน์ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ประโยชน์ของสมุนไพรรากสามสิบ ส่วนใหญ่สิใช้รากเนาะค่ะ เป็นตัวยาเนาะ จากตำราจากเอกสารต่างๆที่ได้ไปหาอ่านเนาะค่ะ พี่น้องก็ลองไปหารายละเอียดเบิ่งเนาะค่ะ แอดซีรีส์ก็มื้อนี้ก็นำมาเสนอเพียงบางส่วนเนาะค่ะเนาะ ใช้รากเป็นยาบำรุงเนาะค่ะ บำรุงร่างกายแล้วก็ขัดเบาเนาะค่ะเนาะ ในส่วนหน่วยอ่อนน่ะค่ะ สามารถนำมากินได้เดะค่ะ บ่ว่าจะเป็นแกงเนาะค่ะ หรือว่าเอามาผัดใส่ไข่ รสชาติก็ประมาณคล้ายๆผัด ผัดไข่มะระเนาะค่ะ ถ้าเป็นภาคกลางที่แอดเสรีอยู่เฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครเนาะค่ะ ถ้าเป็นเมนูแถวแถวนี้ก็สิเป็นแกงคั่วเนาะค่ะ แกงคั่วลูกสามสิบก็ใส่กุ้ง แกงกะทิเนาะค่ะ ถ้าเป็นบ้านแอดเสรีก็สิเป็นแกงใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ ก็สิขมอำลำจักหน่อยเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดบ่มักขมก็ ก็สิว่าบ่แซ่บอะเนาะค่ะเนาะ ยอด ยอดก็นำมาเป็นผักได้ค่ะ จะกินสด หรือว่าจะเอาไปผัด รสชาติคล้ายคล้ายกับหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะ แต่ว่าสิเป็นหน่อไม้ฝรั่งแบบขนาดเล็ก น่าจะเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันเนาะค่ะ กินกับน้ำพริกล่ะค่ะ ใส่แกงเลียง ใส่แกงเห็ดก็ได้ รากส่วนใหญ่ก็มาต้มเนาะค่ะ มันมีหลายสรรพคุณมากมายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเราสิศึกษาจากตำราใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นแถวบ้านแอดเสรีก็สิเป็นเอามาต้มเป็นยาแก้ไอเนาะค่ะ ส่วนลักษณะของใบรากสามสิบนี่ หรือว่าผักชีช้างนี่ก็สิเป็นฝอยๆคือผักชีน่ะค่ะ ผักชีลาว หรือว่าโกฐจุฬาประมาณคล้ายๆกันเนาะค่ะ ใบก็สิเป็นใบเดี่ยว แข็งนะคะ ถ้าเป็นใบแก่ก็สิมีความแข็ง ออกเรียงสลับกัน เป็นกระจุกกระจุกค่ะ สามถึงสี่ใบนี่ล่ะ คล้ายๆกับรูปเข็มเนาะค่ะ ขนาดเล็ก มีหนามเนาะค่ะ ตามกระจุกใบ รากสามสิบนี่บ่แม่นว่ามีแต่ประโยชน์เนาะค่ะเนาะ โทษก็มีค่ะ อันนี้แอดเสรีก็บ่ได้นำมาเว้าอย่างละเอียดเนาะค่ะ อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ นำมาให้พี่ให้น้องเบิ่งลักษณะของต้นกับวิธีการปลูกซื่อๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง เกี่ยวกับมะเร็งเนาะค่ะ เต้านมกับเนื้องอก เพิ่นห้ามกินเนาะค่ะเนาะ ห้ามกินรากสามสิบ เพราะว่าจะไปกระตุ้นให้มะเร็งนี่กับเนื้องอกนี่เจริญเติบโตไวเนาะค่ะ อันนี้ก็ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีประโยชน์ก็แฝงมีโทษต้องใช้อย่างเหมาะสมแล้วก็มีความรู้ที่อาศัยตำรานะคะ อาศัยผู้ที่เพิ่นใช้มาก่อนเนาะค่ะเนาะ เราไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้ามันก็บ่ดีเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเรากินธรรมดาเป็นผักเป็นแกล้มอิหยังซี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แอดเสรีก็กิน ก็เอามาแกงอะค่ะ แกงใส่เห็ด ผัดจั่งซี้ค่ะ ทางบ้านพี่น้องเอาไปใช้ประโยชน์หยังแหน่ก็แนะนำมาเนาะค่ะเนาะ แลกเปลี่ยนกัน ความรู้แลกเปลี่ยนกันเนาะค่ะ เกี่ยวกับผักชีช้าง หรือว่าสมุนไพรรากสามสิบนี่ค่ะ ก็หามาปลูกไว้เนาะค่ะ ย้านมันสูญพันธุ์ ย้านมันสูญหาย เพราะว่าถ้าอยู่เทิงป่าเทิงภู คนที่เพิ่นไปพ้อเพิ่นก็ขุดเอามาค่ะ ขุดแล้วก็สูญพันธุ์ไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ ปลูกได้น่าจะปลูกได้ตามดินทั่วไปเนาะค่ะ เพราะว่าแอดเสรีเอาลองปลูกอยู่ภาคกลาง อยู่สมุทรสาครก็ ก็ใหญ่ค่ะ ก็เจริญเติบโตมีผลให้เก็บเนาะค่ะ จั่งใดแอดเสรีก็ขอฝากแหน่เด้อค่ะ ถ้าผู้ที่มีความชำนาญหรือจั่งใดก็แนะนำแอดเสรีแหน่เด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดหยังกินแหน่ นอกจากเอาไปแกง ต้มแก้ไอแล้วนี่ค่ะ เอาเฮ็ดหยังกินแหน่ได้น้อ แนะนำแอดเสรีแหน่เด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดเสรีก็พาพี่พาน้องมารู้จักกับต้นรากสามสิบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมกับกำลังใจทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ